เอาละวันนี้เราจะพาไปดูการทำสลัดเดอแคเกกียง หรือว่าสลัดแขกนั่นเอง อ้าวคุณป้าซาร่าเตรียมอะไรวะ เตรียมกุ้ง กุ้งชุบแป้งทอดลงไปทอดในน้ำมัน น้ำมันเตรียมร้อนๆ อ้าว คุณป้าซาร่าตักกระบวยทอดไปแล้วนะครับ เสียง อ่ะ แล้ว โอ้ เสียงน่ากินมาก ตอนนี้มันใกล้สุกแล้ว คุณป้าซาร่ายกไปแล้วนะครับ มันดูน่ากินมากเลย แต่ตอนนี้ท้องฉันหิวแล้ว ท้องฉันร้องว่ากิน กิน กิน แต่คุณป้าซาร่าบอกว่าไม่ได้หรอก ตอนนี้เดือนพ.ศ. อดใจไว้ อดใจไว้ตอนเย็น แต่เธอต้องซื้อกลับไปก่อนนะเธอ